ตื่นแล้วบ่น้อพ่อใหญ่ มาเบิ่งกระปูเด้อจ้า มาเบิ่งกระปูนี่น่ะพ่อใหญ่ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่พ่อใหญ่เห็นน่ะ เห็นบ่กระปูน่ะได้เครื่องคู่หนึ่งเบิ่งสิเอาไปดองก่อนเด้อ มา เทกระปูก่อนเด้อ เห็นบ่กระปูน่ะจ้า
ออกทำไม
เด้อจ้า ล้างกระปูก่อนเด้อ นี่นอกน้ำแข็งไว้ก่อนจ้า เด้อจ้า ล้าง ล้างแล้วเอามานอกน้ำแข็งเด้อจ้า ล้างนอกน้ำแข็งจ้า ย่านมันกัดมือเด้อคนน่ะ นอกน้ำเย็นน้ำแข็งซะก่อน สิมาดองกระปูนอกให้มันตายซะก่อนได้ เด้อเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อ นอกน้ำแข็งแล้วมันก็นอนแหละ มันก็คักแล้วบัดนี้ เด้อจ้า มาเบิ่งนำกัน อุ๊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 หั่นน่ะ ปูน้อยหนีบมือเด้อค่ะ ถ้าห้ามบ่นอกน้ำแข็งนะ ล้างสองน้ำสามน้ำกันเด้อ ตอนแรกล้างน้ำบักนาว มื้อนี้บ่ล้างน้ำบักนาว นอกน้ำแข็งแล้วสิดองเลยจ้ะ ล้างน้ำแล้วมันนอกน้ำแข็งบัดนี้ มันนอกน้ำเย็นเลยจ้ะ นอกน้ำเย็นจัก 5 นาที 10 นาทีจ้ะ ตายบ่แหละเย็นเย็นนะ นี่เด้อจ้าอันนี้ดอง2 คืนแล้วจ้า อันนี้ดอง2 คืนนะพวมที่จะเอาออกแล้วเด้อจ้า สิดองต้นไม้ค่ะ เห็นเด้อจ้า อันนี้ล้างน้ำมักนาวตัวใดมันดำเขาก็เอามักนาวถูเด้อค่ะนี่ ตัวใดมันดำเขาก็ถูน้ำมักนาวซะก่อน ถูให้ขี้เมียงเพิ่นออกอาบน้ำให้เพิ่นเรียบร้อย อันนี้ล้างน้ำมักนาวน้ำเด้อจ้า ขาวอ้อยซ้อยจ้ะ แม่พรเฮ็ดคักเด้อ เด้อจ้ะ ขาวบ่ ล้างตีนล้างมือให้เรียบร้อย น้ำเกลือน้ำมักนาวเด้อจ้า นอกแล้วแล้วเด้อจ้ะ ยังบ่นั่น เฮ็ดคักแท้เด้อจ้ะ มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งมาส้มน้ำกันงามบ่งามบ่ เห็นบ่จ้ะ เฮานอก10 นาทีเลยเฮาก็มาล้างน้ำมะนาว มาถูแข้งถูขาให้เพิ่นได้จ้ะ โอ้ยบ่ต้องห่วงเด้อของแม่พรนะบ่มีท้องเสีย กินได้สบาย สวนมะนาวก็บ่อึด
พ่อจับใส่ขวดเถอะ
เด้อจ้า เด้อจ้า ปิดซะก่อนแล้วเลย เอาขึ้นใส่ฟ้าซี่นี่แหละ ให้มันสะเด็ดน้ำจ้า เย็นเย็นเย็น ล้างน้ำเกลือน้ำมะนาวเลยจ้ะ กระปูสดๆเลยค่ะ บ่มีตายจักโต เพราะว่าเฮาเอามันนอกน้ำแข็ง มันเย็น มันเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำนี่เฮาล้างน้ำเกลือน้ำมะนาว เฮาก็มาให้มันสะเด็ดน้ำจ้ะ ใส่ตะแกรงหรือฝาซี่เฮาก็ได้ ล้างสะอาดเลยเด้อค่ะของขาวอ้อยซ้อย พร้อมที่สิใส่โหลด้วยจ้ะ กระปูพอดีงามพอดีคักจ้า มาเบิ่งมาส้มน้ำกันจ้า เราเขย่าน้ำเกลือสักก่อน น้ำเกลือน้ำมะนาวเฮาล้างเลยบรรจุใส่โหลด้วยจ้าเฮาล้างน้ำเกลือน้ำมะนาวแหละ งามป่ะจ้า ปูกำลังงามคักกำลังพอดีงามจ้า โอ้มันนี่เหลือโหลพุ่นน่ะ ได้หลายอีหลี เลยจ้า นี่จ้ะ อันนี้เราเอาน้ำปลาใส่ด้วยจ้าเอาใส่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ น้ำปลาที่พะโล้เด้อค่ะ โหลนี้พอดี2 ขวดเด้อจ้า เราก็เอาน้ำปลาใส่จ้า2 คืนเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะให้มันเต็มปูดองเด้อจ้าให้มันเต็มปู เด้อจ้า ให้มันเต็มขวดแน่นี่นะจ้า ให้มันท่วมกระปูแน่นี่เด้อจ้า ไว้จัก2 คืนเด้อจ้า แล้วเราก็ปิดฝาบัดนี้ เด้อจ้าเอาไว้2 คืนเด้อจ้า เด้อจ้าเอาไว้ที่ในห่มเด้อเอาไว้ในห่ม มันถึงบ่อันนั้น เด้อจ้า ผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ส้มแม่พรแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ